สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสจะชวนทุกคนกิน ผลไม้เนาะ ผลไม้ยามค่ำ องุ่นค่ะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มเกลือ พริกเกลือนะคะทุกคน นะ แม่โทมัสบ่ได้ออกไปไสนะทุกคน ช่วงนี้แม่โทมัสอยู่แต่บ้านนะ ไปซื้อของแม่โทมัสก็บ่ได้ไปนะ ให้ลูกชายไปซื้อ ให้โทมัสไปซื้อให้นะ แม่โทมัสบ่อยากออกไป อย่างอื่นแม่โทมัสก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง Phannee แม่โทมัส Family ค่ะนะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ แล้วยังไงแม่โทมัสสิเข้าไปเบิ่ง ว่าแม่โทมัสก็กดซับสไครบ์ให้นะ คนไหนที่แม่โทมัสบ่ทันได้กดติดตามนะ แม่โทมัสก็สิกดติดตามให้ รอก่อนนะคะ แม่โทมัส ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตที่บ้านมันจะอ่อนนะคะทุกคน บางทีแม่โทมัสก็รอหมุนแล้วหมุนอีกเนี่ย เอาแม่โทมัสสิเข้าไปเบิ่งให้ค่ะ กดติดตามให้เหมือนกัน คนไหนที่เข้ามาคอมเมนต์แม่โทมัสน่ะ เดี๋ยวแม่สิเข้าไปเบิ่ง แล้วก็แม่โทมัสสิกดติดตามให้นะคะ เค็ม แม่โทมัสใส่เกลือเยอะ ลืมตัว แม่โทมัสสิเล่าเรื่องหยังดีอะเนาะ เล่าเรื่องกินไปนำเนาะ เล่าไปนำเรื่อง ว่าแม่โทมัสหยังได้เจอพ่อโทมัส เป็นหยังแม่โทมัสได้มาอยู่เยอรมันเนาะ เอาพอคร่าวๆ ถ้าเล่าเบิดนี่แม่โทมัสว่ามันบ่จบดอกค่ะเนาะ มันสิได้สร้างหนังได้อะค่ะทุกคน สร้างหนังได้เป็นเรื่อง แม่โทมัสสิบอกว่า แม่โทมัสเป็นช่างผมเด้อ ช่างเสริมสวย อาชีพแม่โทมัสน่ะ เมื่อก่อนแม่โทมัสอยู่เมืองไทย แม่โทมัสทำงานอยู่กรุงเทพฯค่ะเนาะ ร้านเสริมสวยอยู่กรุงเทพฯ เนาะ แม่โทมัสก็มีเพื่อนร่วมงานนำกันน่ะ คนที่เขาชอบเที่ยว ชอบเสาะแสวงหา เขาบ่ค่อยชอบอยู่กับที่ปานใดนะทุกคน เขาก็ เสาร์อาทิตย์นี่เขาก็สิไปเที่ยวพัทยาจั่งซี้น่ะ บอกให้แม่โทมัสฟังว่าแม่โทมัสสิไปเที่ยวนำบ่จั่งซี้แม่โทมัสบ่ชอบแม่โทมัสก็บ่ไปค่ะแม่โทมัสเฮ็ดแต่งานเนาะแม่โทมัสก็เฮ็ดแต่งานบ่เคยได้เที่ยวหรอกค่ะอยู่กรุงเทพอะแม่โทมัสเป็นลูกจ้างเขานะคะ ลูกจ้างแบบว่า มีที่พักที่นอนนำนะคะทุกคนเนาะแม่โทมัสเฮ็ดช่างเสริมสวยกินรายเงินเดือน เมื่อก่อนก็เงินเดือนเดือนเท่าไหร่เอง4,000 บาทเนาะในกรุงเทพคนนี้ <coughs> หมู่แม่โทมัสน่ะ เขาลาออก คือว่าเขาหั้งหยุดงานบ่อยนะคะเขาเที่ยวบ่อยจั่งซี้นะเขาก็เลยขอลาเจ้ออกอือฮึเขาก็ไปเป็นช่างอยู่พัทยานะคะเขาก็โทรมาชวนให้แม่โทมัสน่ะ ว่ามาเฮ็ดงานกับเขาเถอะว่างานพัทยาเนี่ยค่ะเนาะเฮ็ดกินเปอร์เซ็นต์จั่งซี้น่ะเขาว่าดี แม่โทมัสก็อ้าวว่าดีแม่โทมัสก็อยากเปลี่ยนเด้อยากเปลี่ยนเนาะแม่โทมัสอยู่แต่ที่เดิมจำเจ แต่แม่โทมัสก็บ่อยากไปเดะบ่อยากไปจากร้านเสริมสวยที่แม่โทมัสเคยอยู่อะเพราะว่าแม่โทมัสอยู่กับเขานานไงความผูกพันแม่โทมัสก็มีแล้วเขาก็ดี เหมือนกันเองอะอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องอะครอบครัวคนจีนนะคะทุกคนอ๋อแต่แม่โทมัสก็แม่โทมัสนอนคิดเป็นทั้งคืนนะคะทุกคน ว่าแม่โทมัสสิออกดีบ่ออกดี ออกจากงานอยู่กรุงเทพนะคะร้านเสริมสวยบัดนี้ แม่โทมัสก็เลยตัดสินใจออก บอกเจ้ว่าแม่โทมัสสิไปเปิดร้านเสริมสวยเองนะคะที่สระแก้วนะคะทุกคนเจ้เขาก็บ่อยากให้ไป แต่ว่าแม่โทมัสก็ต้องไปค่ะทุกคนเนาะมันจะมีสิ่งที่เราเลือกแล้วอีกอย่างหนึ่งร้านเสริมสวยที่แม่โทมัสเฮ็ดอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ลูกน้องเขาก็มีอีกอะนะบ่แม่นแม่โทมัสคนเดียวอือฮึแม่โทมัสก็เก็บของเนาะลาเจ้ออกก็เลย อยู่สระแก้วพักหนึ่งบ่พักดอก2-3มื้อบ่ถึง4มื้อแล้วก็เขาก็โทรมาไอ้หมู่แม่โทมัสนี่ก็สิมีเบอร์หมู่เขาให้เนาะหมู่เมื่อก่อนนี่แม่โทมัสบ่มีมือถือเดะอือฮึ เขาบ่มีมือถือประจำโตคือสมัยนี้ดอกค่ะ ใช้หยอดเหรียญนะ ตู้สาธารณะบาทหนึ่งจั่งซี้น่ะ แม่โทมัสก็หยอด โทรหาหมู่แฟกลิงก์เนาะ เขามีหมู่นี่สิมีแฟกลิงก์ เขาสิพกจั่งซี้น่ะ แม่โทมัสบ่มีดอกแฟกลิงก์อะ แม่โทมัสใช้บ่เป็น แม่โทมัสก็แฟกลิงก์ไปหาเขาอะเนาะ ก็ฝากข้อความว่าอิหยังอิหยังน่ะ อยู่ไสหม่องใดน่ะ แม่โทมัสได้ออกจากงานจากเกตแล้วนะจั่งซี้น่ะ เป็นมื้อเขาก็บ่ตอบ เป็นมื้อก็บ่เห็นอิหยังเด้ แม่โทมัสก็บ่มีเบอร์ เขาก็สิติดต่อแม่โทมัสบ่ได้ บัดนี้แม่โทมัสก็โทรไปอีกเบอร์ที่อันนี้น่ะ ที่เขาเฮ็ดงานน่ะ ร้านเสริมสวยน่ะ เขาหังรับ เขาบอกว่ามาโลด เอาเสื้อผ้ามา มีที่พักจั่งซี้น่ะ มา แม่โทมัสก็บ่ฮู้จัก สินั่งรถ เขาบอกว่าให้นั่งสายเอกมัย แม่โทมัสก็นั่งไป หมู่แม่โทมัสเนี่ยชื่อตาลเนาะ เขาก็บอกว่าเขาจะรอรับแม่โทมัสอยู่ท่ารถพัทยาน่ะ ลงไปโลดว่าซั่น นั่งรถสายเอกมัยมา เขาสิอยู่หั่นแหละ หยอดเหรียญบอกเขาก่อนว่าขึ้นรอบใด เขาสิฮู้ไง เขาก็มารับแม่โทมัสอยู่น่ะ พาแม่ไป พาแม่โทมัสไปร้านที่เขาเฮ็ดผมน่ะ เป็นโรงแรมนะคะทุกคน โรงแรมมารินพลาซ่าพัทยาเนาะ ตรงข้างบนก็สิเป็นโรงแรมใหญ่ ข้างล่างก็สิเป็นร้านเสริมสวยน่ะนะ ที่แม่โทมัสเฮ็ดกับหมู่น่ะ รู้สึกว่าเจ้าของเขาเนี่ยจะร่ำรวยนะทุกคน ที่แม่โทมัสฮู้มาน่ะ มารินพลาซ่า พวกดิสโก้ มารินอิหยังซี้น่ะ ของเขาหมดน่ะ มีอพาร์ตเมนต์ส่วนโตให้ต่างชาติพักน่ะ หลายๆ เป็นร้อยๆ ห้องน่ะ อาจจะเยอะกว่านั้นนะ แม่โทมัสคิดว่า คนดังในพัทยาน่ะ พวกมารินพลาซ่า พวกมารินดิสโก้ผับอิหยังซี้น่ะ ของเขาเบิด พัทยาใต้ แม่โทมัสกะเฮ็ดงาน แม่โทมัสกะเก็งเด้ว่าเฮ็ดงานให้พวกต่างชาติ พวกฝรั่งนี่จั่งใดว่าซั่น ส่วนมากสิบ่มีดอกค่ะ มีแต่ผู้หญิง ผู้หญิงมาทำงาน นานๆ สิมีพวกฝรั่งมาตัดผม พวกแขก พวกหยังน่ะ แขกที่ใส่ชุดขาวน่ะ เขาก็จะมาเที่ยว เขาก็จะลงมาเฮ็ดงาน เฮ็ดเล็บมาอีหยังซี้นะ นวดหน้าจั่งซี้น่ะ ตัดผม สารพัดนะ เอาเรื่องที่พ่อโทมัสเนี่ย แม่โทมัสสิเจอพ่อโทมัส มันบ่ได้เกี่ยวกับร้านเสริมสวยเด้ มันเกี่ยวที่ว่า มีพี่สาวของเพื่อนเนี่ยค่ะ ชื่อตาลเนี่ย เขาได้แฟนอยู่เยอรมันนะคะทุกคน เขาก็จะติดต่อ เขาก็จะมาเมืองไทย แล้วเขาก็จะมีหมู่มานำจั่งซี้นะ คือว่าคนชื่อทิพย์เนี่ย เขาก็มีแฟนเยอรมัน แต่งงานกับชาวเยอรมันเนาะ นานแล้ว แล้วพ่อโทมัสนี่ เขาก็เฮ็ดงานที่เดียวกันกับสามีคนชื่อทิพย์เนี่ย พ่อโทมัสเนี่ยเกษียณอายุ 58 ปี เกษียณพอดี เขาทำงานรถไฟนะคะ เขาก็อยากไปเที่ยวเมืองไทย แล้วก็อยากมีแฟนคนไทยจั่งซี้น่ะ เห็นหมู่มีแฟนคนไทยคือดีแท้หยังซี้ ประมาณจั่งซี้ละมั้ง แม่โทมัสก็บ่เข้าใจเนาะ เขาก็ซื้อตั๋วไปเที่ยวนำกัน แล้วคนชื่อทิพย์เนี่ย เขาก็พากันมาพักอยู่โรงแรมมารินพลาซ่าเนี่ยนะคะ ที่แม่โทมัสเฮ็ดงานเนี่ย เพราะว่าน้องสาวเขาก็เฮ็ดเสริมสวยอยู่หั่นเนาะ เขาก็ให้พี่สาวเขามาพักโรงแรมนี่ นี่แหละ เขาก็พาพ่อโท ทิพย์เนี่ย เขาก็พาแฟนเขามา พาพ่อโทมัสมา มาเฮ็ดผมตัดผม นี่แหละ แม่โทมัสก็เลยได้ฮู้จักนะ ฮู้จักแต่ตอนนั้น แล้วแม่โทมัสก็บ่ได้เป็นแฟน บ่ได้จีบนะคะ เป็นแค่ลูกค้ามา พ่อโทมัสครั้งแรกมาเนี่ย เชยมาก ผมยาวรุงรัง ใส่รองเท้าแตะเก่าๆ แล้วก็สะพายกระเป๋าเนี่ยเก่ามากนะ เป็นกระเป๋าหนังสีดำ เหมือนคนขายลอตเตอรี่นะคะ เหมือนคนขายลอตเตอรี่สิมีกระเป๋าพายจั่งซี้นะ รองเท้าก็ดำๆ เสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่ใหม่เด้ เก่าๆ แบบผมก็ยาวจั่งซี้นะ แม่โทมัสว่าฝรั่งคนนี้เชยมากเลย อันนี้พี่ทิพย์นั่นก็เลยบอกว่า เนี่ย ไอ้ตาลเนี่ย ไอ้ฝรั่งเนี่ยเขามาดูโตแล้วนะ เออ เขาจะมาหาแฟนไทย สนใจไหม แต่เพื่อนแม่โทมัสน่ะ เขาบ่สนใจ เขาเป็นคนเที่ยว เขาออกเที่ยวบ่อยนะคะ แทบทุกคืนน่ะ ถ้าปิดร้านแล้วนะ ตี 4 ตี 5 ปิดร้านแล้ว เขาก็จะออกดิสโก้นะคะ เขาก็จะบ่มักจั่งซี้นะ บ่มักแบบนี้ อังเจนี่ก็บ่เอาเลย ไอ้เพื่อนแม่โทมัสนี่ก็บ่เอาเด้ นอนคุยกันยามคืนเขาบอกเขาบ่มักดอก เขาบ่มักจั่งซี้นะ เขาก็บอกว่าเขาบ่เอา บัดนี้เขาก็เลยให้แม่โทมัสเนี่ย ลองไปกินข้าวนำว่าซั่น ยามแลงจั่งซี้นะ ให้แม่โทมัสว่าชอบบ่จั่งซี้นะ แม่โทมัสก็บ่ได้ชอบเด้ แม่โทมัสก็เฉยๆ เนาะ มันบ่แม่นสเปคแม่โทมัสคือกัน ทำไมเมื่อก่อนแม่โทมัสสวยเลือกได้เด้ น้ำหนักแม่โทมัสก็แค่ 45 บ่เกิน 48 นะ แบบ แต่ว่าเมื่อก่อน Phannee ก็บ่มีแฟนคนไทยเด้ สามี คือว่าแฟนคนไทย สามีคนไทยเนี่ย Phannee ก็บ่เคยมี Phannee ก็บ่ฮู้ว่ามันจั่งใดเนาะ Phannee ก็เฮ็ดแต่งาน อายุ 20 ปี 21 ปีนะคะ Phannee สิบอกเนาะ Phannee 21 ปีเนาะ เจอเนี่ย เจอพ่อโทมัสเนี่ย มันยังเด็กน้อยวัยรุ่นอยู่เนาะ เนี่ย แต่ว่าแม่โทมัสก็ตกลงนะ ว่าแม่โทมัส เออ บ่เป็นหยังซี้นะ เขาบอกว่าให้มาเที่ยวอิหยังซี้นะ 3 เดือนแม่โทมัสก็มา บ่มีพาสปอร์ตหรอก เขาก็ให้เงินแม่โทมัสนะเฮ็ดน่ะ พ่อโทมัสน่ะ ก่อนที่เขาจะกลับน่ะ เจ๊ทิพย์เขาก็บอกว่าให้พาไปเฮ็ดพาสปอร์ต ให้แม่โทมัสไปน่ะ แม่โทมัสก็ลางานเนาะ ลาเสริมสวย หยุดงานวันหนึ่งเฮ็ดพาสปอร์ต แม่โทมัสก็บ่ทันได้พาสปอร์ตหรอก เป็นอาทิตย์นะคะ มื้อเขาจะกลับน่ะ แม่โทมัสก็ไปรับพาสปอร์ตอีก นั่งเช่าแท็กซี่น่ะ อยู่โรงแรมมารินพลาซ่าพอดี เขาจะมีแท็กซี่นะคะ โรงแรมนั่นแหละ ไปแต่ตี 5 ไปรับพาสปอร์ตนะ อยู่บางนานะ สูงๆ น่ะ ตึกสูงๆ น่ะ ได้พาสปอร์ตมา แม่โทมัสก็ก๊อปปี้ให้เขาไปนะ พ่อโทมัสน่ะ แล้วเขาก็ เขาลงเมืองไทยแค่ประมาณ 2 อาทิตย์มั้ง แล้วเขาก็กลับกันนะ กับพวกเนี่ย เพื่อนเขา เอาเขาก็เฮ็ดเรื่องนะคะ เฮ็ดวีซ่าให้แม่โทมัสนะคะ เบิดเชิญน่ะ ให้แม่โทมัสมาเที่ยวเยอรมัน แม่โทมัสก็มา แม่โทมัสบ่ฮู้หยังหรอกเมื่อก่อนน่ะ ว่าคิดว่าบ่โดนหลอกก็พอแล้ว <laughs> พอมานี่แม่โทมัสก็ชอบเลยเด้ ชอบหยังอะ ชอบเยอรมันอะ เพราะว่าแม่เขาใจดีเนาะ พี่สาวเขาก็ใจดี พี่สาวเขาไปรับแม่โทมัสอยู่สนามบินเนาะ ไปรับแม่โทมัสอยู่สนามบิน ไปรับพ่อโทมัสนำแหละ เพราะว่าเขาบินไปรับโทมัส แม่โทมัสมานำเด้ แม่โทมัสบ่ได้นั่งเครื่องมาคนเดียว เขาเฮ็ดกระดาษแล้วเขาก็ไปได้วีซ่า เขาก็พาแม่โทมัสมานี่นะ แม่โทมัสมา แม่โทมัสก็มาเจอแม่สามีเนาะ อายุ 88 ปี น่าสงสารนะคะ แม่โทมัสถึงยอมอยู่เยอรมันไงคะ เนาะ แล้วแม่โทมัสก็คิดว่า แม่โทมัสก็อายุ 21 แล้วเนาะ สิเข้า 22 แล้ว แฟนก็ยังบ่มี แล้วแม่โทมัสเฮ็ดงานจุดจบ แม่โทมัสก็บ่มีจั่งซี้นะ เป็นลูกจ้างเขาจั่งซี้นะ แม่โทมัสก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่า ต้องอยู่เยอรมันนั่นล่ะ แล้วอย่างหนึ่ง พี่สาวแฟนน่ะ เขาก็บอกว่า เขาอยากได้ให้เฮาอยู่เยอรมัน ซอยดูแลแม่เขานะคะ เลี้ยงแม่แฟนจั่งซี้ ดูแลเนาะ เพราะเขาอายุ 88 89 เขาก็ซอยเหลือตัวเองบ่ได้ละค่ะ ใหม่ๆ แม่โทมัสมา เขาก็จะเฮ็ดกาแฟเฮ็ดหยังได้นะคะ เอาเสื้อผ้าแม่โทมัสไปซักให้ เข้าเครื่องซักผ้า เพราะแม่โทมัสเฮ็ดหยังบ่เป็นนะคะ ซักผ้าแม่โทมัสก็ซักบ่เป็น กดเครื่องซักผ้าบ่เป็นนะคะ เพราะเมืองไทยแม่โทมัสจ้างเขาเฮ็ดนะคะ เสื้อผ้าแม่โทมัสนี่สิจ้างเป็นรายเดือนนะคะ แม่โทมัสบ่ได้ซักเองนะคะ แล้วก็อาหารกินแม่โทมัสก็ซื้อกินนะคะ อาหารข้าวราดแกงหยังซี้นะ ก๋วยเตี๋ยวแม่โทมัสก็เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น มาใหม่ๆ แม่โทมัส แม่ย่าโทมัสก็ แม่ย่า Phannee น่ะเฮ็ดกับข้าวให้นะคะ ทุกอย่างสอน สอนให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คราวนี้ก็จำเอา แม่ย่าโทมัสน่ะ อายุ 95 นะคะ เสียชีวิตนะ แม่โทมัสก็ดูแลต้องเยอะนะ เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสก็สิมาเล่าต่อว่าต่อไปเป็นจั่งใด อยู่แล้วเป็นจั่งใดนะ มีปัญหาบ่อีหยังซี้นะ แต่ปัญหาบ่มีหรอกค่ะทุกคน มันจะเหงาคิดถึงบ้านนะคะ เพราะว่าแม่โทมัสมาเยอรมันเนี่ย แม่โทมัสบ่ได้บอกพ่อบอกแม่ บ่ได้บอกพี่บอกน้องเลยว่าแม่โทมัสสิมาเยอรมัน แม่โทมัสปุ๊บปั๊บแม่โทมัสมาเลยจั่งซี้นะ แม่โทมัสก็มีความรู้สึกว่าคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ เหมือนอยู่ไกลจังซี่นะสิโทรศัพท์แม่โทมัสก็โทรบ่ได้เด้เพราะบ้านแม่โทมัสอยู่สระแก้วน่ะมันบ่มีโทรศัพท์ค่ะมันบ่มีมือถือโทรศัพท์บ้านก็บ่มีพ่อแม่โทมัสน่ะนะอยู่ต่างจังหวัดอยู่สระแก้วนอกเมืองน่ะ มันบ่มีแล้วแม่โทมัสก็ ต้องทนให้ครบ3 เดือนจนว่าแม่โทมัสต้องกลับเมืองไทยจังซี่นะ ปกติแม่โทมัสบอกว่าแม่โทมัสสิมาแค่4 อาทิตย์นะแต่ว่าในวีซ่าแม่โทมัสน่ะมันให้ว่าอยู่ได้3 เดือนแล้วแม่โทมัสก็เปลี่ยนความคิดว่าแม่โทมัสต้อง อยู่ถึง3 เดือนเถอะเพราะว่าแม่โทมัสนี่สงสารแม่ย่านะคะสงสารย่าโทมัสนะ นี่แหละมันเรื่องเล่ามันมาจังซี่ เออ แม่โทมัสก็กลับไปเนาะ แล้วแม่โทมัสสิมาเล่า EP 2เนาะว่าต่อไปสิเป็นจังใดโอเคนะคะเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะแม่โทมัสก็กินองุ่นไปแล้วก็เว้าไปเนาะ โอเคนะคะฝากติดตามนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ายังไงยังไงแม่โทมัสก็สิเข้าไปเบิ่งให้นะคะกด Subscribe ให้เหมือนกันแล้วก็กดติดตามให้นะคะรอแป๊บหนึ่งค่ะถ้าแม่โทมัสไปไวเกินเดี๋ยวเฮาก็จะหลุดจากกันนะคะทุกคนก็จะบ่ได้เป็นเพื่อนกันเฮาจะได้เป็นเพื่อนกันนานๆนะคะโอเคนะคะทุกคน คลิปนี้แม่โทมัสบ่มีหยังค่ะแม่โทมัสจะบอกว่า แม่โทมัสกินองุ่นแล้วก็เล่าเรื่องเล่านิดๆหน่อยๆโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ